สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับ มาปรีวิวครับ UCL ค่ำคืนนี้นะครับ เจอกับยูเวนตุสนะครับ ต้องการ 1 แต้มเพื่อการันตีเข้ารอบนะครับ รวมไปถึงมาไขคำตอบเกี่ยวกับแผนเสริมทัพมกราด้วยว่าเราจะเอาใครหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่ครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็สิงห์ World of Football นะครับ สปอนเซอร์ใหม่ของผมนะครับ ก็ฝากไปติดตามเพจสิงห์ World of Football ด้วยเป็นเพจที่มีคอนเทนต์ทั้งกีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลไทย รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับด้วยนะครับ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับ ก็คือยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้นะครับ แก้คลายกล้ามเนื้อกันได้ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยจัดกันได้เลยนะครับ สปอนเซอร์ต่อมาครับ Tengu Gaming Gears แบรนด์คนไทยแท้ๆที่จะสานฝันห้องเกมของทุกคนให้เกิดขึ้นจริงได้ ราคาเริ่มต้น 1,990 บาทนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายสีให้เลือกมีบริการเก็บเงินปลายทาง บอกว่ามาจากช่อง Petr Boat ลด 100 บาทด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้โค้ด Shopee ผมทิ้งไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับรวมไปถึงนี่ครับ JIB นะครับ ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศสั่งครบ 3,000 บาทในกรุงเทพปริมณฑลมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยช็อปสะดวกปลอดภัยที่ www.jib.co.th การันตีคุณภาพนะครับ บอกเลยว่า 4 สปอนเซอร์ของ Petr Boat แฟนเชลซีหมดเลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเน้นแล้วก็คัดเลือกสปอนเซอร์เป็นอย่างดีนะครับอ่ะมาดูข่าวสารของเรากันดีกว่านะครับ มาอัปเดตสภาพทีมจากปากของโทมัสทูเคิลก่อนละกันว่า คืนนี้เจอกับยูเวนตุสใครลงได้ ใครลงไม่ได้นะครับ เอาคนในภาพนี้ก่อนเลยครับโรเมลู ลูกากูนะครับทูเคิลบอกว่าเรายังไม่แน่ใจครับว่าลูกากูจะลงเล่นได้หรือเปล่า คือเมื่อวานนี้ก็ซ้อมกับทีมแล้วก็ดูโอเคดีไม่ได้มีปัญหาอะไร เหลือแค่ต้องรอดูการตอบสนอง ซึ่งเรามีการพูดคุยกับทีมแพทย์ คุยกับนักกายภาพด้วย เราสามารถใส่รายชื่อนักเตะลงแข่ง UCL แมตช์นึงเนี่ยได้ถึง 20 คนเลยนะ ดังนั้นเราอาจจะใส่ชื่อของลูกากูในช่วงตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็ได้ ซึ่งนั่นคือความเป็นไปได้มากสุดณตอนนี้นะครับ ถ้าให้ตีความจากสิ่งที่ทูเคิลพูดก็คือโอกาสลงเป็นตัวจริงยากมากนะครับ ยากมากครับ แต่ อย่างน้อยๆ น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองได้ ถ้าให้ตีความนะครับ เพราะว่ายังไม่ชัวร์เล่นได้หรือเปล่า แต่อย่างมากสุดก็คืออาศัยชื่อภายใน 20 คนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับลูกากูนะครับ แต่ที่เป็นข่าวร้ายที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือไคฮาเวสนะครับ จอร์จินโญ่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ซ้อมได้ตามปกติและสามารถลงเล่นได้ แต่ไคฮาเวสมีปัญหาครับ ทูเคิลบอกว่า เราต้องเปลี่ยนฮาเวสออกในนัดล่าสุดเพราะว่ามีปัญหาที่ hamstring ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เขารู้สึกตึงบริเวณนั้นซึ่งก็น่ากังวลอยู่เหมือนกัน เราต้องทำการตรวจสอบให้แน่ใจ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์อีกที อันเนี้ยคือพูดก่อนที่จะทำการลงซ้อม session สุดท้ายนะครับ ส่วนตีโมแวร์เนอร์นะครับ ทูเคิลบอกว่าโอ้รู้สึกดีเลย ซ้อมได้ดีมากเมื่อวานนี้ แล้วก็ตีโมแวร์เนอร์จะมีชื่อแน่นอน ผมดีใจที่เหล่ากองหน้าเริ่มกลับมากันแล้ว แม้ช่วงที่พวกเขาไม่อยู่ นักเตะคนอื่นก็จะช่วยกันทดแทนได้ ซึ่งการกลับมาทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้น เราเลือกแท็กติกได้ว่าจะเล่นด้วยแผนของลูกากู แผนของแวร์เนอร์ หรือบางทีอาจจะจับลงสนามพร้อมกันก็ได้นะครับ ก็อันนี้ย้ำอีกทีนะครับ พูดก่อนซ้อม session สุดท้าย ซึ่ง session สุดท้ายในการซ้อมของเชลซีก็คือเมื่อวานนี้เลยครับ ดูจากบรรยากาศไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเป็นช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับ ที่การซ้อม session สุดท้ายของเชลซีก่อนที่จะเจอกับยูเวนตุสนะครับสโมสร confirm อย่างเป็นทางการนะครับว่าไคฮาแวร์ตซ์ไม่ได้ลงซ้อมครับ คือตอนสัมภาษณ์ทูเคิลบอกว่าไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจ แต่การซ้อมล่าสุดคือไม่ได้ลงซ้อมเลยนะครับ ดังนั้นถ้าให้เราวิเคราะห์จากตอนนี้ไคฮาแวร์ตซ์มีโอกาสสูงมากครับที่จะไม่ได้เล่นเจอกับยูเวนตุสอาจจะใช้คำว่า 99% เลยด้วยซ้ำยังไม่ถึงกับ100นะ แต่ 99 ไปเลยครับว่าฮาแวร์ตซ์น่าจะลงเจอกับยูเวนตุสไม่ได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ลงซ้อมครับก็คือมาเตโอโควาซิชครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับของโควาซิชนี่คือยังไม่หายเจ็บนะครับพลาดลงสนามแน่นอนก็เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งสำหรับโควาซิชแต่ทูเคิลก็เคยพูดแล้วครับว่าพักอีกหลักวันไม่ได้บอกว่าพักเป็นสัปดาห์พักเป็นหลักเดือนเพราะฉะนั้นอีกไม่นานก็คงจะกลับมานะครับแต่หลักๆคือเนี้ย ฮาแวร์ตซ์กับโควาซิชน่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ ไปดูเกี่ยวกับรีวิวส่วนอื่นๆเกร็ดที่น่าสนใจพวกนี้กันบ้างดีกว่านะครับก็คืนนี้นะครับ เตะกันตอนตี 3นะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสถานการณ์คือเชลซีต้องการ1แต้มจะการันตีเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายทันทีแต่ถ้าเกิดชนะได้มากกว่า1ลูกนะครับเช่น 2-0 3-1 แบบนี้ก็จะแซงไปรั้งอันดับ1ด้วย head to head ที่ดีกว่านะครับอันนี้คือสถานการณ์เบื้องต้นนะถ่ายทอดสดทาง beIN Sport นะครับใครสมัครใน beIN Sport Connect ไว้ก็ดูกันได้ค่ำคืนนี้ สภาพทีมเชลซีผมอัปเดตไปแล้วครับว่า ฮาแวร์ตซ์กับโควาซิชน่าจะพลาดลูกากูเช็คฟิตที่เหลือพร้อมหมดส่วนยูเวนตุสเนี่ยข่าวร้ายคือดานิโลพัก2เดือนครับรวมถึงคนที่ ไม่ได้ลงเพราะเจ็บอยู่ก่อนแล้วก็จะมีพวกเฟเดริโก เบร์นาเดสคี จอร์โจ คิเอลลินีนะครับมีเดชิโย แอรอน แรมซี่นะครับแต่ข่าวดีของยูเวนตุสก็คือเปาโล ดิบาล่ากับอเล็กซานโดรพร้อมกลับมาช่วยทีมแค่ยังไม่ confirm ว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่า เกร็ดน่าสนใจครับนับตั้งแต่เชลซีชนะยูเวนตุส 1-0 ในการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่เมื่อปี 2009 ใน UCL เชลซีชนะนัดนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นชนะยูเว่ไม่ได้อีกเลยครับแบ่งเป็นเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับโอ้โหคือถ้าเกิดเราไล่นับกันมาเนี่ย เจอกันนัดล่าสุดแพ้ถูกไหมครับแล้วก็ยุคของดิมัตเตโอเนี่ยเสมอนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ ตอนปีที่เจอกันครั้งแรกเกมเยือนเราก็เสมอนะครับต้องบอกว่าชนะหนเดียวนะในการเจอกัน 5 ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ผลงานเชลซี 10 เกมหลังสุดเมื่อเจอคู่แข่งจากอิตาลีใน UCL ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะนัดเดียวเหมือนกันครับที่เหลือเสมอ 3 แพ้ 6 นะครับไม่ถูกโฉลกครับเชลซีเวลาเจอทีมจากอิตาลี ยูเวนตุสครับบุกชนะทีมจากอังกฤษมา 3 นัดติดต่อกันแล้วครับในศึก UCL ไม่ธรรมดาแต่เชลซีก็เกมรับเทพมากครับเพิ่งโดนยิงแค่ลูกเดียวปีนี้แล้วก็โดนล่อเป้าแค่ 18 ตรงกรอบแค่ 3 โดนค่าโอกาสทองหรือว่า expected goal เนี่ยน้อยที่สุดของบรรดาทีมที่แข่งรายการนี้เลยครับ 2.1 ครั้งเท่านั้นอันนี้คือเกร็ดที่น่าสนใจ ไปดูรายชื่อกันหน่อยดีกว่านะครับว่าทาง Who Score เขาคาดการณ์กันมายังไงนี่ครับอันนี้คือรายชื่อที่เขาคาดการณ์กันมาก็เชลซีเขามองว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 กองหน้าเนี่ยในเมื่อลูกากูเช็คฟิตแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์ลงไม่ได้ และเมื่อตีโมไวเนอร์ซ้อมได้ดีได้เต็มที่ตามปกติแล้วก็มีโอกาสสูงเหมือนกันครับที่แวร์เนอร์จะออกสตาร์ทเกมนี้นะครับส่วนตัวทำเกมด้านหลังก็เมสันเมาส์ยืนคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งก็แย่งกันซีเยก พูลิซิต โอดอยพวกเนี้ยก็แย่งกันไปนะครับเพราะว่าไคฮาแวร์ตซ์จะลงไม่ได้นะครับส่วนคู่กลางเขาเชื่อเป็นจอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้นะครับแล้วก็ วิงแบ็กซ้ายชิลเวลวิงแบ็กขวาริสเจมส์3เซนเตอร์อัสปิลิกวยตาซิลวารูดิเกอร์แล้วก็ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ จริงๆเมื่อวานคนมาให้สัมภาษณ์ร่วมกับทูเคิลก็คือเทรเวอร์ชาโลบาซึ่งตามหลักของเชลซีอ่ะคนที่มาให้สัมภาษณ์ข้างๆเนี่ยส่วนใหญ่ลงตัวจริง นะครับแต่ หลังๆมาเริ่มไม่ชัวร์แล้วครับเพราะผมก็เห็นแบบแหวกโผหลายรอบนะอย่างเช่นเอาริสเจมมาสัมภาษณ์สุดท้ายริสเจมไม่ได้ลงตัวจริงอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แบบยืนยันทุกอย่างนะครับแม้ว่าชาโลบาจะมาให้สัมภาษณ์ข้างๆก็ตาม ส่วนยูเวนตุสครับมาในแผน 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูไวเชคเชสนีกองหลังเนี่ยมีโบนุชีคู่กับมาไตส์เดลิกนะครับแบ็กซ้ายซานโดรแบ็กขวาฮวนกวาดราโดนะครับแล้วก็คู่กลางโรดิโกเปนตันกูกับโลคาเตลลี่กราบซ้ายมีอาเดรียงราบิโอกราบขวาตัวแสบครับเฟเดริโกคิเอซ่าแล้วก็คู่กองหน้าเป็นอัลบาโรโมราตาเจอทีมเก่ากับเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับอันนี้คือรายชื่อที่คาดออกมา ของยูเวนตุสตัวจะเจ็บ เยอะกว่าเชลซีพอสมควรนะครับสกอร์จาก WhoScored เนี่ยเขาให้มา2-1ให้เชลซีเฉือนชนะซึ่งผมก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับว่า ผมมองสกอร์นี้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า ยูเวนตุส ถ้าเราดูจากนัดแรกที่เจอกันเขาเล่นแบบรัดกุมมากเลยนะครับเล่นแบบไม่ได้แบบเปิดแลกกับเชลซีเน้นตั้งรับกันเหนียวแน่นยืนกองหลัง4คนเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วก็ ไม่ค่อยเปิดพื้นที่ตรงกลางสนามให้เขาทำเยอะเท่าไหร่เขาเอาพวกนักเตะหลายๆคนมายืนกระจุกกันอย่างเช่นปีกซ้ายปีกขวายังหุบเข้ามากดดันตรงกลางสนามเพื่อให้เชลซีเข้าทำจากตำแหน่งของพวกเมาส์พวกซีเยกพวกนี้ไม่ค่อยได้ แล้วเขารอโต้กลับจากความเร็วของพวกคีเอซ่านะครับซึ่งนัดที่แล้วเชลซีโดนมา จากเรื่องนี้ผมว่ายูเวนตุสนะครับเขาก็ มีความเก่งเพียงพอมีความเก่าเพียงพอที่อาจจะยิงเชลซีได้สักลูกหนึ่งในความเห็นของผมแต่ผมก็เชื่อว่านัดนี้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นะครับแล้วก็เราได้ตัวเจ็บหลายคนกลับมาเยอะมากแวร์เนอร์กลับมาลูกากูก็อาจจะมีชื่อสำรองเมาส์เดี๋ยวก็คงฟิตขึ้นหลังจากที่นัดที่แล้วยังไม่ 100% สักเท่าไหร่นะแล้วก็ หลายๆปัจจัยนะครับเรื่องของแบบอยากจะเอาคืนทูเคิลให้สัมภาษณ์ด้วยครับว่าอยากชนะเกมนี้ไม่ได้มองแค่1แต้มอยากชนะเพราะว่าเราอยากจบแชมป์กลุ่ม ทูเคิลพูดเองเพราะฉะนั้น ผมดูจากฟอร์มการเล่นแล้วผมว่าเชลซีมีโอกาสเฉือนยูเว่ได้แบบฮือจับครับจะเป็นเกมที่ ผมว่าอาจจะไม่ใช่บอล entertain มากไม่ใช่บอลที่โอ้โห สู้สนุกกันแบบเหมือนเกมเลสเตอร์นะครับผมว่าจะแบบค่อนข้างรัดกุมและผมยังเชื่อว่าเชลซีมีโอกาสเบียดได้นะครับเฉือนนะ2-1นะนี่คือความเห็นของผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบอล3หน้าครับผมพูดมาเสมอครับว่าฟุตบอลมัน3หน้าอยู่แล้วครับแพ้ชนะเสมอ มันเป็นแค่คำพูดแบบ เอาไว้แบบกรองตัวเองจากการไม่กล้าลงหลักปักฐานว่าจะอยู่ฝั่งไหน <laughs> ถูกไหมครับจริงๆมัน3หน้าอยู่แล้วแต่ถ้าให้เราเลือกมุมเดียวผมว่าเรามีโอกาสเฉือนได้นะครับแต่จะแข่งจริงเป็นยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับหนึ่งคำถามที่น่าสนใจคือเสี่ยหมีจะเข้ามาชมเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ confirm จากแมตต์ลอแล้วก็โฆษกของเสี่ยหมีนะครับว่าไม่ได้มานะครับแมตต์ลอบอกว่าโรมันอับราโมวิชนะครับจะไม่ได้เข้ามาชมเกมคืนนี้แม้ตอนนี้เสี่ยหมีจะอยู่ในกรุงลอนดอนก็ตามนะครับเสี่ยหมีเนี่ยเดินทางมาสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยครับเมื่อวันอาทิตย์เพื่อต้อนรับคนขวามือครับไอแซคแฮซอกนะครับคนนี้เป็นประธานาธิบดีของอิสราเอลนะครับทั้งคู่ความสัมพันธ์ดีต่อกันเพราะว่าเชลซีกับเสี่ยหมีเป็นแกนนำในการต่อต้านการเหยียดชาวยิวมาตลอดซึ่งได้รับคำชื่นชมจากแฮซอกด้วยว่าโอ้โหสุดยอดมากๆทั้งเสี่ยหมีทั้งเชลซีเลย แถลงการจากโฆษกของเสี่ยหมีครับบอกว่ามิสเตอร์อับราโมวิชจะไม่ได้เข้าชมเกมเจอกับยูเวนตุสคืนนี้เนื่องจากติดภาระผูกพัน กับที่อื่นไปก่อนแล้วนะครับซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับการกุศลที่เสี่ยหมีสนับสนุนอยู่ก็คือ ติดนัดไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับเป็นงานการกุศลก็เสียดายครับอดเห็นเสี่ยหมีที่ The Bridge ในค่ำคืนนี้แล้วก็โทมัสทูเคิลมีการพูดถึงเสี่ยหมีด้วยนะบอกว่าโอ้โหชายคนนี้เป็นแฟนบอลตัวยงเขาหลงรักกีฬานี้แล้วก็รักในรายละเอียดเขาต้องการรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับฟุตบอลและเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามซ้อมคอบแฮมด้วยนะครับอันนี้ก็คือข่าวของเสี่ยหมีนะครับก็มาจริงๆนะอยู่ลอนดอนจริงๆแต่น่าเสียดายครับว่าไม่ได้ดูเกมคืนนี้นะครับมาดูเรื่องเกี่ยวกับรางวัลต่างๆกันบ้างดีกว่าครับเมื่อวานนี้ทางฟีฟ่านะครับหรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับประกาศรายชื่อนักเตะโค้ชพวกนี้ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัล The Best FIFA Award 2021 ถ้าแปลเป็นไทยก็รางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของ FIFA นะครับซึ่งจะประกาศว่าใครได้ในวันที่ 17 มกราคมปีหน้า นักเตะยอดเยี่ยมประกาศผู้เข้าชิงมานะครับ 11 คนมีเชลซี 2 คนด้วยนะครับก็คือคนในภาพนี้ครับจอร์จินโญ่ครับกับเอ็นโกโลกองเต้2คนนี้คือ2คนจากเชลซีที่ติด 11 คนสุดท้ายต้องไปแข่งกับใครแข่งกับ 1 เบนเซม่า 2 เควินเดอบรอย 3 คริสเตียโนโรนัลโด 4 เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ 5 โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ 6 เอ็มบัปเป้ 7 เมสซี่ 8 เนย์มาร์ 9 ซาร่าแล้วก็ 10 11 คือกองเต้กับจอร์จินโญ่นะครับก็เดี๋ยวลุ้นกัน ส่วนรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมนะครับโทมัสทูเคิลมีชื่อเข้าชิงเหมือนกันครับ ทูเคิลเนี่ยต้องไป fight กับอันโตนิโอคอนเต้ฮันซี่ฟลิกเป๊ปกวาร์ดิโอลาโรเบโตมันชินีลีโอเนลสกาโลนีแล้วก็ดิเอโกซิเมโอเน่นะครับส่วนโค้ชหญิงของเราอย่างเอมมาเฮสก็มีลุ้นรางวัลด้วยนะครับผมว่า กุนซือเนี่ยมีโอกาสนะ สำหรับโทมัสทูเคิลนะครับแต่ว่าก็ต้องแข่งกับหลายคนเหมือนกันครับผมว่าภาษีของทูเคิล ต้องถ้าจะเอาแข่งแบบได้น้ำได้เนื้อนะ ผมว่าแข่งกับมันชินี่นะครับแชมป์ยูโรแข่งกับสกาโลนี่แชมป์โคปาอเมริกาพวกนี้ประเภทแชมป์ทวีปอ่ะแชมป์ยูโรแชมป์ประเทศอ่ะคือมันก็เก่งครับมันก็ใหญ่แต่ว่าแชมป์ทวีปมันใหญ่กว่าไงผมว่าทูเคิลก็แชมป์ยุโรป มันชินี่ก็แชมป์ยุโรปสกาโลนี่ก็แชมป์อเมริกาใต้ผมว่ามันก็วัดกันใน3คนนี้ถ้าดูจากความใหญ่ของ trophy ที่ได้ในปีที่ผ่านมาแล้วก็รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับเอดูอาร์เมนดี้ก็มีชื่อเหมือนกันจะแข่งกับอลิซงดอนนารุม่านอยเออร์แล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ นอกเหนือจากรางวัลของนักเตะกับกุนซือแล้วครับคนนี้ก็ได้รางวัลครับ มารีนากรานอฟสกายานะครับก็ได้รางวัลผู้อำนวยการยอดเยี่ยมของสโมสรยุโรปนะครับ จากการประกาศของ รางวัล Golden Boy Award นะครับซึ่งรางวัลนี้จัดขึ้นโดยหนังสือพิมพ์ Tutto Sport ของอิตาลี จริงๆ คล้ายบัลลงดอร์นะคือเป็นสื่ออิตาลี Tutto Sport แต่ว่าเขาก็ให้นักข่าวมาโหวตกันครับที่ผ่านมา รางวัลนี้ขึ้นชื่อเรื่องนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งปีนี้เป็นเปดรีของบาร์ซ่าได้ นักเตะยอดเยี่ยมเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็มารีน่าเนี่ยที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการของเชลซีมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ ได้รางวัลนี้ไปครองนะครับ สโมสรบอกเลยว่ามารีน่ามีหน้าที่สำคัญ มีส่วนสำคัญในการเจรจาซื้อขาย แล้วก็สัญญาของนักเตะนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเจมารีน่าด้วยครับ สมควรจริงๆครับ แกโอ้โหขายเก่งเหลือเกินนะปีเตอร์โบ๊ทก็ขายเก่งและมารีน่าขายเก่งกว่าเป็นร้อยเท่านะครับ บางคนเนี่ยแบบนึกว่าได้ค่าตัว 5 ล้านที่แกขาย 20 อย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจมารีน่าแกเคี่ยวทั้งในเรื่องของการขายแล้วก็ของการซื้อถามว่าที่เคยซื้อไม่ดีแพงเกินไปมีไหมก็มี แต่ผมว่าพักหลังมาตั้งแต่มันเกิดเคส ที่ทะเลาะกับพวก Kante พวกเนี้ยผมว่าดีขึ้นเยอะนะครับบอร์ดเชลซีดีขึ้นเยอะครับตั้งแต่ไฟกับ Kante หนล่าสุดมาไม่ค่อยมีอะไรแบบชวนงงชวนเหวอผมว่าดีขึ้นเยอะมากๆทั้งมารีน่ากายลอเรนซ์นะครับบรูซบัคพวกเนี้ยถือว่า พักหลังเราพูดได้เต็มปากนะว่าผู้บริหารเชลซีดีนะครับมีปีเตอร์เช็คอีกคนหนึ่งด้วยนะครับอ่ะมาดูกันที่เรื่องของแผนเสริมทัพมกราคมครับคนถามเข้ามากันเยอะแล้วก็วันนี้ไซมอนจอห์นสันเขาวิเคราะห์ให้ฟังกันไซมอนของสื่อ The Athletic UK บอกว่าจริงๆตลาดมกราคมเชลซีเคยมีเซ็นแล้วปังๆหลายคนนะเช่นอาเนลกาอีวานโนวิชดาวิดลุยส์แกรี่เคฮิลมาเตชชิโรแต่ สำหรับมกราคม 2022 ไซมอนบอกว่าอาจต้องยอมรับครับว่าเงียบแน่เพราะอะไรเพราะขุมกำลังแน่นอยู่แล้วครับเคยมีช่วงที่เชลซีพลาดใช้งานนักเตะถึง5คนแต่ก็เอาตัวรอดได้ในแมตช์บุกชนะนิวคาสเซิล 3-0 ตอนนี้กลับมากันจะครบแล้วด้วยครับลูกากูแวร์เนอร์พูลิซิชก็กลับมากันแล้วเหลือแค่ Kai Havertz กับโควาซิชหรือจะเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับโอเคเดี๋ยวมีช่วงเมนดี้ไปรับใช้ทีมชาติแต่ก็ยังมีเกป้ากับมาคัสเบตติเนลลี่คอยทดแทนขุมกำลังตำแหน่งอื่นครับวิงแบ็กนี่อย่างเยอะครับเจมส์เดฟชิเวลอลอนโซถ้าไม่พอโอดอยพูลิซิชแก้ขัดได้กองหลัง 6 แล้วครับลูดิเกอร์คริสเซนเซนชาโลบาซิวาเดฟมาลองซากองกลางยิ่งไม่ต้องพูดครับซาอูลยังไม่ได้เล่นเลยตอนนี้แนวรุกก็มีให้เลือกล้นครับไหนจะยังมีรอสบาร์คลีย์เป็นคนคอยสอดแทรกอีก ส่วนกองหน้าเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆเขาบอกว่าเหมือนเชลซีมีออปชั่นดึงอาร์มันโดโบรยากลับมาได้ก่อนกำหนดนะครับตอนนี้อยู่เซาท์แฮมป์ตันเพราะจะไปซื้อคนใหม่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ส่วนกองกลางมีบิลลี่กิลมอร์กับคอนเนอร์กาลาเกอร์เป็นออปชั่นเหมือนกันแสดงว่าบางทีหนนี้เชลซีไม่ประมาทเว้ยเชลซีแบบกะว่ามีคนนู้นเจ็บคนนี้เจ็บอาจจะมีออปชั่นดึงกลับมาได้ก่อนกำหนดจริงๆก็เป็นได้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินลักษณะแบบนี้ ไซมอนบอกว่าเต็มที่มากสุด ของตลาดมกราคมเอาเต็มที่มากสุดเลยนะเขาบอกว่าซื้อล่วงหน้า เซ็นล่วงหน้าแบบที่เคยทำกับเควินเดบรอยคูซูมาแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชเซ็นล่วงหน้าแล้วให้เขาอยู่ทีมเก่าจนจบฤดูกาล ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะลองทำกับชูสกุนเด้ก็ได้ ไซมอนบอกนะว่าอาจจะลองทำกับชูสกุนเด้ก็ได้แต่ยังไม่ confirm ส่วนประเภทซื้อ big name ตอนนี้ทันทียากมากไปรอซัมเมอร์ดีกว่าไอ้ข่าวงบ241ล้านปอนด์ซื้อได้ไม่ผิดกฎผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าจริงๆมันไม่ใช่ตัวเลขที่ confirm อย่างเป็นทางการ มันคือการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่ชื่อว่าคีแรนแม็กไกวร์ของมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลและตัวเลขนั้นมันคือการเอาไปใช้รวมกัน 2-3 ตลาดครับไม่ใช่ซื้อตู้มกราทีเดียว241ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องของสัญญากองหลังนะครับ4หน่อของเรานะครับนิซ่าคินเซล่านะครับคนนี้ tier 1เหมือนกันของ go.com บอกว่า เตียโกซิวานักเตะอยากจะลงเล่นฟุตบอลโลก 2022 แล้วก็อยู่กับเชลซีจนจบฤดูกาลจากนั้นค่อยอำลาทีมพูดง่ายๆนักเตะอยากอยู่ต่ออีก1ซีซั่น อาสปิลีกวยต้าเชลซีก็อยากให้อยู่ต่อแม้จะมีข่าวกับบาร์ซ่าเชลซีมองว่าคู่นี้สำคัญต่อห้องแต่งตัวทูเคิลอยากให้อยู่ต่อเหมือนกันที่น่ากังวลคือรูดิเกอร์กับคริสเซนเซนกำลังฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับแต่กรณีของคริสเหมือนทิศทางเชิงบวกหลังจากเจรจาชะงักไป2เดือนล่าสุดกลับมาคุยกันใหม่กับเอเย่นแล้วครับคริสเซนเซนเป็นเชิงบวกนะครับ แต่รูดิเกอร์อันนี้ไม่บวกไม่ลบเลยครับเท่าเดิมครับปัญหาคือค่าเหนื่อยเอเย่นอยากได้ค่าเหนื่อยระดับตัวรุกแต่เชลซีไม่เต็มใจจ่ายแพงขนาดนั้นแล้วก็มีมาดริดบาเยิร์นเปแอสเชสนใจนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันซึ่ง นิซ่าคินเซล่าบอกว่าเป้าหมายในซัมเมอร์ของเชลซี คือชูสกุนเด้กับมาไตสเดลิกของยูเวนตุสนะครับแสดงว่าสนใจจริงว่ะ เดลิกของยูเว่น่าจะสนใจจริงแต่ถ้าเกิดค่าตัวแพงเกินไปก็ไม่ไหวนะอย่างกุนเด้มันยังพอจับต้องได้หน่อยนะครับ2คนนี้คือเป้าหมายของเชลซีแต่ทั้งคู่นิซ่าเขียนบอกเลยนะครับว่า ต้องใช้เงินมหาศาล นะครับต้องใช้เงินมหาศาลแล้วก็ไม่รู้ครับว่า จะ ดีแล้วก็เข้าแผนของทูเคิลหรือเปล่านะครับเนี่ยเขาบอกชัดเจนครับว่าสนใจ2คนนี้แต่ค่าตัวมหาศาลแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสุดท้ายจะไปจบที่ใครและจะต่อสัญญาใครได้บ้างซึ่งถ้าดูทิศทางตอนนี้คริสซิวาเดฟมีโอกาสต่อได้แต่รูดิเกอร์เหมือนเดิมครับ 50-50 นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งนะครับฝาก Singha World of Football ด้วยนะครับสปอนเซอร์ใหม่ไปกดไลค์เพจ Singha World of Football ได้เลยนะครับแล้วก็ ทางกระเบนเน็บนะครับแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมียาธาตุจอมทองด้วยไปจัดกันได้นะครับ Tengu Gaming Gear นะครับบอกมาจากช่องของ Petr Boat ลด100 บาทเดี๋ยววันนี้ผมไปเอามาประกอบด้วยนะฮะแล้วก็ JIB นะครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บ jib.co.th นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้วันนี้ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ในไลฟ์หลังจบเกมคืนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย